แย่
แพงเหมือนทองเลยนะ แต่สมัยก่อนเฮียบอกลูกละ60ตอนนี้ลูก60แบกหาไม่ได้แล้วนะ ลูกละเป็นร้อยแล้วลูกละ600-600แล้ว บาทเคยเล็กในกะลากะลา
แค่นี้แหละ
เอาทำไร
อ๋อยังมีอีกเหรอ
มี เดี๋ยวกรอกให้
เอาไม่บอกนี่
เดี๋ยวกรอกแช่เย็นไว้แล้ว
เอาที่สุด
ได้ครับ <laughs> กรอกเพิ่ม
ใส่เพิ่มอะไรแปด
8
นี่ถือว่าร้อนยัง
โอ้ยร้อน
นะ
ร้อนมาเป็นอาทิตย์
ดูหน้าตัวเองสีแดงขนาดนั้นไม่ร้อนเลยน่ะ
เออ
กินผมเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวมาเหงื่อท่วมเลย
โอ้ย เดินทางแค่นี้ยังแทบละลายเลย ร้อนมาก
เขาบอกว่าจะถึง50 องศาโห
อ้าวทองมันขึ้นไป40,000แล้วมันก็อยากมันก็ขึ้นตามทองมัน
เออ
โอ้ องศานะขึ้นตามทองตายแล้วคน
คนจะแต่งงานไม่ต้องแต่งเลิก
ได้
เนอ
เอาแต่ตังค์ไปทองไม่เอา
ทองไม่ต้องซื้อก็แต่งก็ผูกไม้ผูกแขนเอาเงินให้แม่ไปจบ
เออ
ซื้อทอง2 บาท ก็ประมาณ
เกือบ
บาท
90,000แล้วเนาะ
เกือบแสนแล้วนะ
บาท
ทองอ่ะ
บาทก็บาทสัก40,000นะ
เออ
ได้ปะล่ะ
ใช่
ว่าด้วยดิ
ตาย ไม่แต่งแล้วมีแต่จะขายอย่างเดียว
ขายก็ไม่มีราคา
เออ
เศรษฐกิจมันแย่ด้วย
อืม
แย่
ขายเอาของแพงมาก
โอ้ยจะว่าแต่เศรษฐกิจแพ้
นะ
ตอนนี้ของแพงทุกอย่างเลย น้ำตรงน้ำตาลน้ำจงน้ำเชื่อมนมเนม
ขึ้นหมด ขึ้นหมดหรอ
มะพร้าวขึ้นหมดเลย
หลัง
มะพร้าวขึ้นแบบ หัวใจจะวาย
ตอนนี้ลูกเท่าไหร่ละ
30 กว่าบาท
30 กว่าแล้วนะ
ฮะ
วันนี้สั่ง 30 กว่าบาทยัง
ออกจากสวนน่ะ
ส่วนเลยนะ
ตกใจ
เออแล้วผม
ไม่ มันเป็นที่เขารับตัด
อ๋อ
เขาตัดจากสวนอ่ะ
แล้วเราก็ไปซื้อจากคนตัดนะเราไม่ได้ซื้อจากสวนหรอก
ไปซื้อจากสวนไม่ได้เขามีคนกว้านตัดแล้ว
ซื้อจากสวนเขามีคนตัดเขาไม่ให้เขาไปซื้อ ถ้าซื้อก็คือคุณต้องซื้อให้หมดทั้งสวนน่ะ ไม่ไหวเลยถ้าซื้อหมด
อ๋อเหมือนว่าต้อง
อันนี้เจอราคาแบบ
เหมือนว่าเราต้องผ่านคนกลาง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่สวนก็ต้องได้ไม่ต่ำกว่า20 กว่าแล้ว
แล้วนะแล้วนะพอลูกได้กี่ถุงถุงเดียวไม่ถึง
ก็ตอนนี้
ไม่
ไม่ได้ถุง
เนี่ยดูดิ
ถึง ไม่ถึงบางลูกก็ไม่ถึง
เจอราคาวันนี้แบบโห
มันมาผสมกันใช่ไหมแล้วบางลูกใหญ่บางลูกเล็ก ลูกใหญ่กะลาเล็กก็มี ลูกเล็กกะลาใหญ่ก็มีนะอยู่ข้างในมันอ่ะมีแต่กะลามีน้ำเต็มอ่ะ มันก็ประมาณนั้นเสี่ยงดวงเอาอ่ะ ถัวๆกันไป จะมารอบหน้านะจะไม่มีน้ำแก้วแล้วนะน้ำสดแก้วเป็นขายไม่ขายแล้ว
เออ
ไม่ไหว แก้วหนึ่ง30 บาทราคามะพร้าวผมมาแพงกว่าอีก เอ้า ลูกค้าผมสั่งน้ำมะพร้าว คนไหนวะอ๋อคนนี้ <laughs> คุณนึกว่าอ๋อผมนึกว่าคนมอเตอร์ไซค์ <laughs> มันไปแล้ว <laughs> ตกใจ เอามาเนี่ยเรารับด้วย
เดี๋ยวดิ ยางเอาไปยัง
ยังเลยยังไม่มีเอาอะไรมาเลย จ้า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
นี่กินกันนะมันคนเรามันไม่ได้กินทุ่ง ไปถึงกับไปหยิบไปซ่ากินทีเดียว3 ถุงแหละ เอาจริง
เอามะพร้าวปั่นนมสดหวานน้อยหนึ่งแก้ว
ครับ ค่ะ ครับ
แล้วก็ อีกหนึ่งแก้วไม่ใส่น้ำเชื่อม
ได้ครับ หวานน้อยหนึ่งไม่น้ำเชื่อมหนึ่งได้ครับผม
หวานน้อยอ่ะ
สักครู่นะจ๊ะ
นี่ยังพ่อมานะ
จ้าจ้า
ซื้อผลไม้
ครับผมครับผม
เจอราคาอย่างว่าเลยเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า <laughs> เทวันนายตลก พิมพ์ผิดหรือว่าเจ๊มันแพงไปวะ อุตส่าห์แบบว่านะ มองโลกในแง่ดี
ไม่ผิด ไม่ผิดค่ะ
เออ มองโลกในแง่ดีแพงเวอร์เกินเวอร์อะ ใช้คำว่าเวอร์เลยนะมันโดดแบบริ้วเลย เห็นราคาแล้วโอ้โห อาชีพยังไงก็ต้องทำแต่ว่า วันน้อยนึงไม่น้ำเชื่อม
ใช่
โค้กแก้วด้วยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ